สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Verse Pro วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักและรีวิวรถไฟสายหนึ่งที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในภาคตะวันออกของประเทศไทย นั่นก็คือ Rayong Express รถไฟที่เชื่อมกรุงเทพมหานครกับจังหวัดระยอง เมืองท่องเที่ยวและศูนย์กลางอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศ รีวิววันนี้จะพูดถึงทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาตั๋วของ Rayong Express เพื่อให้คุณได้เห็นภาพชัดเจนว่ารถไฟขบวนนี้คุ้มค่ากับการเดินทางหรือไม่ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่า Rayong Express เป็นขบวนรถไฟที่เกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์การเดินทางของคนทำงานและนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางจากกรุงเทพไปยังชายฝั่งตะวันออกโดยสะดวกขึ้น เส้นทางหลักเริ่มจากสถานีหัวลำโพงหรือบางกรณีจากสถานีคลองตันผ่านฉะเชิงเทราชลบุรีบ้านฉางและไปจนถึงระยองระยะทางรวมประมาณ สองร้อยสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางราวๆ สี่ถึงห้า ชั่วโมงขึ้นอยู่กับจำนวนจุดจอดและสภาพรางในแต่ละวัน เมื่อมองจากภายนอกของขบวน Rayong Express สิ่งแรกที่โดดเด่นคือดีไซน์ของโบกี้ที่เน้นความเรียบง่ายแต่ดูทันสมัย ตัวโบกี้ผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง สีตัวถังเป็นโทนเทาเงินตัดด้วยแถบสีฟ้าหรือสีทองซึ่งสื่อถึงความเป็นเมืองท่องเที่ยวชายทะเลของระยอง ด้านหน้าหัวรถจักรมีโลโก้ขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทย เอส อาร์ ที และชื่อขบวน Rayong Express เขียนไว้ชัดเจนกระจกหน้ากว้างพร้อมไฟหน้าส่องสว่างเล็ดให้ความรู้สึกทันสมัยและปลอดภัยในช่วงกลางคืน เสียงเครื่องยนต์ขณะสตาร์ทและตอนเร่งออกจากสถานีมีเอกลักษณ์แบบดีเซลรางที่ฟังแล้วรู้สึกมั่นใจในพลังของหัวรถจักร ด้านโครงสร้างภายนอกโดยรวมถือว่าแข็งแรงและทนทานตัวถังออกแบบให้รับแรงสั่นสะเทือนได้ดี เหมาะกับรางในภาคตะวันออกซึ่งมีทางโค้งและบางช่วงเป็นพื้นที่ชายฝั่ง ขณะที่หน้าต่างของแต่ละโบกี้มีขนาดใหญ่ เปิดรับวิวทะเลและธรรมชาติได้ชัดเจนมาก เมื่อรถไฟเคลื่อนผ่านชลบุรีบ้านฉางหรือระยองตอนกลางคืนไฟจากขบวนสะท้อนเงาทะเลเป็นภาพที่สวยมาก ภายนอกอาจไม่ได้ดูหรูเท่ารถไฟความเร็วสูง แต่มีเสน่ห์แบบไทยๆที่คงความคลาสสิกไว้ได้ดี เมื่อพูดถึงภายในของ Rayong Express ต้องบอกเลยว่าการออกแบบเน้นความสบายและความสะอาด ภายในโบกี้มีการจัดวางที่นั่งอย่างเป็นระเบียบ แบ่งเป็น สาม ชั้นหลักๆ คือชั้น หนึ่ง ห้องส่วนตัวชั้น สอง ที่นั่งปรับเอนได้และชั้น สาม ที่นั่งแบบธรรมดาพัดลม ชั้น หนึ่ง จะเป็นโบกี้พิเศษมีห้องส่วนตัวขนาดเล็กพร้อมเตียงนอนสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ภายในมีเครื่องปรับอากาศโทรศัพท์ภายในปลั๊กไฟและไฟอ่านหนังสือเหมาะกับนักธุรกิจหรือคู่รักที่ต้องการเดินทางแบบสะดวกและสงบ มีพื้นที่เพียงพอสำหรับวางกระเป๋าเดินทางขนาดกลาง และมีหน้าต่างส่วนตัวที่สามารถปิดม่านได้ ชั้น สอง เป็นโบกี้ยอดนิยมที่สุดของขบวนนี้ เป็นที่นั่งแบบปรับเอนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา มีช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์เบาะทำจากวัสดุหนังสังเคราะห์นุ่มและรองรับสรีระได้ดี แต่ละที่นั่งมีโต๊ะพับเล็กๆสำหรับวางของหรือรับประทานอาหาร ภายในโบกี้มีระบบปรับอากาศเย็นสบายตลอดการเดินทาง และมีแสงไฟเลดสีอุ่นทำให้บรรยากาศผ่อนคลายมากในตอนกลางคืน ส่วนชั้น สาม จะเป็นที่นั่งแบบพัดลมเหมาะสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการประหยัดค่าเดินทาง โบกี้นี้แม้จะไม่มีแอร์แต่มีระบบระบายอากาศดีมากหน้าต่างเปิดได้และมีพัดลมติดบนเพดานทุกจุดภายในมีที่นั่งแบบไม้บุเบาะและพื้นทำจากไม้เคลือบเงาให้ความรู้สึกย้อนยุคแบบรถไฟไทยสมัยก่อน ภายในขบวน Rayong Express ยังมีพื้นที่บริการส่วนกลางเช่นห้องน้ำห้องล้างหน้าและมุมอาหารเล็กๆสำหรับซื้อของว่างหรือเครื่องดื่มมีเจ้าหน้าที่ประจำโบกี้คอยบริการตลอดเส้นทาง ความสะอาดโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ห้องน้ำถูกทำความสะอาดเป็นระยะ มีทั้งแบบชักโครกตะวันตกและแบบไทย ผู้โดยสารสามารถใช้ได้สะดวก อีกจุดที่ทำให้ผู้โดยสารหลายคนประทับใจคือวิวระหว่างทาง เส้นทางจากฉะเชิงเทราไประยองจะผ่านภูเขา ป่าและทิวทัศน์ทะเลตะวันออกที่งดงามบางช่วงสามารถมองเห็นเรือประมงและแนวชายฝั่งได้จากหน้าต่าง เป็นการเดินทางที่ทั้งผ่อนคลายและโรแมนติก สมรรถนะของ Rayong Express อยู่ในระดับน่าประทับใจขบวนนี้ใช้หัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าแบบใหม่ที่มีแรงม้าสูงกว่า สามพัน แรงม้าสามารถลากโบกี้ได้มากกว่า แปด คันความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ในบางช่วงทางตรงสามารถเร่งได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้ลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การนั่งภายในขบวนรู้สึกนุ่มนวลและนิ่งแม้จะผ่านทางโค้งหรือสะพาน ความรู้สึกโดยรวมคือมั่นคงและปลอดภัย ด้านการควบคุมอุณหภูมิในโบกี้มีความเสถียรดีมาก โดยเฉพาะในชั้นแอร์ความเย็นคงที่ไม่หนาวจนเกินไปเสียงจากเครื่องยนต์ดีเซลภายนอกไม่ดังรบกวนภายใน เพราะมีฉนวนกันเสียงรอบโบกี้ทำให้ผู้โดยสารสามารถนั่งพักผ่อนได้สบายตลอดทาง ส่วนตอนกลางคืนไฟในโบกี้จะหรี่ลงเล็กน้อยเพื่อให้เหมาะกับการพักผ่อน ในส่วนของราคาตั๋ว Rayong Express จัดว่าอยู่ในระดับกลางค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับเส้นทางกรุงเทพระยองราคาตั๋วจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยยี่สิบ บาทสำหรับชั้น สอง แอร์ที่นั่งธรรมดาพัดลมอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท และถ้าเป็นห้องส่วนตัวชั้น หนึ่ง ราคาจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเที่ยวหากจองออนไลน์ผ่านระบบขององค์การรถไฟราคาจะบวกค่าธรรมเนียมประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าซื้อที่สถานีโดยตรงจะถูกกว่าเล็กน้อย นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นลดราคาช่วงเทศกาล หรือส่วนลดพิเศษสำหรับนักศึกษาและผู้สูงอายุด้วย เมื่อเทียบกับเวลาในการเดินทางและความสะดวกที่ได้ Rayong Express ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะใช้เวลาเดินทางเพียง สี่ถึงห้า ชั่วโมงไม่ต้องขับรถเองให้เหนื่อยและได้ชมวิวสวยๆตลอดทางราคานี้ยังถือว่าถูกกว่าการนั่งรถตู้หรือขับรถส่วนตัวในระยะยาว เพราะประหยัดน้ำมันและค่าทางด่วนได้เยอะ หากพูดถึงประสบการณ์จริงในการนั่ง Rayong Express สิ่งที่ผู้โดยสารส่วนใหญ่ชื่นชอบคือความสงบความสะอาดและวิวระหว่างทางบางคนเลือกนั่งเพื่อพักผ่อนอ่านหนังสือหรือฟังเพลงสบายๆระหว่างเดินทางจากกรุงเทพไปทะเล การโดยสารขบวนนี้ให้ความรู้สึกแตกต่างจากรถไฟเก่าที่หลายคนคุ้นเคย เพราะทั้งแสงไฟเสียงเครื่องยนต์และระบบแอร์ถูกออกแบบให้เงียบและทันสมัยกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีการประกาศภายในขบวนเป็นระยะ แจ้งจุดจอดต่อไปและเวลาโดยสารที่เหลือเสียงประกาศชัดเจนและสุภาพมากมีพนักงานคอยเดินตรวจสอบความเรียบร้อยและสอบถามผู้โดยสารตลอดการเดินทาง ทำให้รู้สึกปลอดภัยและได้รับการดูแลอย่างดี เมื่อถึงระยองขบวนจะชะลอความเร็วและแล่นเข้าสู่สถานีในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย สถานีระยองใหม่มีพื้นที่สะอาดและจัดเป็นระเบียบ พร้อมแท็กซี่และรถสองแถวรอรับผู้โดยสารต่อไปยังหาดแม่รำพึง บ้านเพหรือระยองซิตี้ได้อย่างสะดวก โดยสรุปแล้ว Rayong Express ถือเป็นรถไฟสายใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งนักท่องเที่ยวและคนทำงานในภาคตะวันออกอย่างแท้จริง ภายนอกดูแข็งแรงและทันสมัยภายในสะดวกสบายแอร์เย็นมีระบบไฟและที่นั่งคุณภาพดีสมรรถนะเครื่องยนต์แรงและเงียบ ราคาตั๋วไม่แพงเกินไปเมื่อเทียบกับความสบายและประสบการณ์ที่ได้รับ ใครที่อยากเดินทางไปทะเลระยองแบบชิลๆผ่อนคลายและได้เห็นวิวสวยระหว่างทางขบวนนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดเลยครับ